สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ตื่นเช้าขึ้นมาบรรยากาศแดดแอมแซม ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านพักค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็สิเฮ็ดเวียกหน้าที่ไผหน้าที่มัน บรรยากาศทางในโดมกับเวทีก็เริ่มตั้งแล้ว อัปเดตบรรยากาศบ้านพักยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาก็สิหอบผ้าหอบแพรไปเข้าห้องน้ำ อาบน้ำอาบหนอง เกียเป็ดเกียไก่ นางนี่ลาวเลี้ยงไก่ มีเฮ็ดงานก็เฮ็ดไปนี่นะคะ นี่คือโต๊ะทำงานของพวกหล่อนๆ อันนี้สิพาย่างไปทางครัวเด้บัดนี้ บรรยากาศโดยรอบบ้านพัก อันนี้ก็สิเป็นโรงอาหาร <coughs> โรงอาหาร โรงครัว เตรียมสำหรับน้องๆ ที่สิเข้ามาบ้านพัก ทางพุ้นก็สิเป็นโดมน้อย นี่แหละห้องครัว มาตรวจสอบห้องครัวก่อนเด้อเฮ็ดนะ เมนูหยังค่ะมื้อนี้
มื้อนี้ผัดพริกแกง
ผัดพริกแกง
ซั่น ยาวใส่ลูกชิ้น อันนั้นต้มหน่อไม้ค่ะ
อันนี้ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ ก็ออกดี ผัดไปใส่แกง
เจนนท์สิมาเมื่อใดเจนนท์
บ่ฮู้คือกันค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่โทรมาจักเทื่อ สิไปซื้อของมื้อนี้ล่ะ อิหยังก็บ่ทันได้มี
อ๋อ ไปใส่เนาะผม
ต้นบักหุ่งเลี้ยงลูก
ฮะ ดกคักอีหลีเด้ ดก
สวยมา 10 หน่วย
เบิ่งพี่น้องสิพาเบิ่งบักหุ่งเด้อ บักหุ่งดกดก เอ้ย คุณ บักหุ่งดกคักดกแน่ แต่ละต้น นี่แหละ เพีย บักหุ่งจั่งใดมาดกแท้ แม่รักกับพญาโกปลูกบักหุ่ง ดกดกดกคักดกแน่ เออ นี่ล่ะค่ะ โอ้ อัปเดตพี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้ก็สิบ่ทันได้คึกคื้นดอก น้องๆ บ่ทันได้เข้ามา วันที่ 7 ที่ 8 เริ่มทยอยเข้าบ้านพักมาแล้วค่ะ นะคะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะคะ